วันนี้มาชมมวยไทยนานาชาติ ชกกันในน้ำหนักพิกัด 136 ปอนด์ระหว่างฝ่ายแดง สิงห์ปฐพีภูเจ็ดสิงห์มวยไทย อายุ 24 ปีจากประเทศไทย กับอามินเมตา อายุ 34 ปีจากประเทศอินเดีย สิงห์ปฐพีสูง 183 อามินสูง 177 นะครับ มาดูยกที่หนึ่งกันเลยนะครับ สิงห์ปฐพีก็ต่อยเข้ามาลำตัวไป อามินก็ต่อยเข้าลำตัวขึ้น ต่อยมาต่อยขึ้นเลยนะครับ วันนี้ไทยกับอินเดียนะครับ เจอกัน อ้าวสิงห์ปฐพีเตะถีบไปอามินก็เตะมานะครับโอ้เอากันเลยครับ หมัดไปครั้งหนึ่งอามินหมัดเข้าลำตัวสิงห์ปฐพีเตะสวนมา ยกที่หนึ่งก็ลุยกันเลยนะครับอามินถีบมาโอ้แทงเขาเข้าไปเลยสิงห์ปฐพี เอาแทงมาแทงขึ้นอยู่เหมือนกันกรรมการแยกมาอามินเดินเข้ามา โอ้สิงห์ปฐพีถีบไปก็เดินลงไปเลย มัดไว้ก็เจาะยางไปสิงห์ปฐพีหมัดไปเตะไปแต่เตะวืดไปนะครับไม่เป็นไรอามินเตะมาเหมือนกันเอาจับขาได้หมัดรัวเลยไม่มีอะไรนะครับสิงห์ปฐพียังรอสวนนะครับอามินแทงเขาไปหมัดเข้าไปโอ้ทำได้ดีอยู่เหมือนกันนะครับอามินเมตาจากอินเดียเตะมาอามินเตะมาอีกครั้งหนึ่งโอ้สิงห์ปฐพีโดนเตะจังๆไว้แทงเข้ามาอีกครั้งหนึ่งอ้าวจับขาได้เบี่ยงไม่ลงนะครับเบี่ยงไม่ลง ยังแข็งแรงอยู่อามิน สิงห์ปฐพีก็รอสวนนะครับอามินก็พยายามจะเข้ามาใช้หมัดหมัดเข้ามาเตะวืดไปเหมือนกันสิงห์ปฐพีหมัดหนึ่งสองไป จะถีบเตะไปเลยถีบไว้อามินก็หมัดเข้าลำตัวมาสิงห์ปฐพีทำท่าจะโยนเขาโยนไม่ได้นะครับเพราะอามินก็กำลังจะถีบยังไม่ถึงยืนใกล้กันอยู่เตะมาอามินสิงห์ปฐพีก็เตะวืดไปเตะมาอามินสิงห์ปฐพีตอนนี้ไม่ถอยแล้วนะครับยังปักหลักสู้อยู่กลางเวทีเลยนะครับเจอมวยต่างชาติไม่ถอยแล้วถ้าถอยนี่เสียเตะไปอามินสิงห์ปฐพีเตะอีกครั้งสิงห์ปฐพีวืดไปสิงห์ปฐพีหมัดไปทำท่าจะหมัดมาหมัดสวนขึ้นเลยไปสิงห์ปฐพีก็รอสุดที่ไปสิงห์ปฐพีโอ้หมัดไปอีกครั้งหนึ่งเริ่มจะทำทางได้แล้วครับสิงห์ปฐพีเอาถีบไปครั้งหนึ่งหมัดฮุกของลงตัวไปสิงห์ปฐพีหมัดหนึ่งสองไปอามินก็หมัดสวนมาเหมือนกันสิงห์ปฐพีเตะไปอามินก็เตะมา หมดยกที่หนึ่งไปนะหมดยกที่หนึ่งก็มาว่าต่อยกที่สองเลยมวยคนนี้ชกกัน5 ยกนะครับ ว่ากันต่อยกสองนะครับ เตรียมพร้อมแล้ว การเช็คดูความพร้อมไม่มีอะไรลุยยกสอง เตะมาอามิน สิงห์ปฐพีก็เตะไป อามินทำท่าจะโยนเขาโยนไม่ได้นะครับถีบมามัดสิงห์มัดไปอามินมัดมา เตะไปกดได้ อาจจะมาแทงเขา แทงได้ไหมสิงห์แทงไว้ กรรมการแยกมาก่อนนะครับ อามินขยับเข้าไป ถีบมา เตะมาอามิน สิงห์ปฐพีก็รอจังหวะอยู่นะครับทำท่าจะเตะอามินเตะมาก่อนสิงห์ปฐพีก็เตะขึ้น เตะไปครั้งนึงโอ้เตะเข้าเต็มกอดไว้เลยนะเกี่ยวขาได้ก็โหนขึ้นไปโอ้ อามินทำอะไรไม่ได้กรรมการแยกมานะครับโอ้ โหนขึ้นเลยนะครับโดนเกี่ยวขาได้ ถีบไปครั้ง สิงห์ปฐพี มัดไป ถีบไว้ครั้งมันมัดเข้าลำตัวมา สิงห์ปฐพีเตะไปเกี่ยวขาได้มัดทุบมาเอากอดคอไว้ อาจจะมาแทงเขาเยอะเอาสิงห์ปฐพีแทงมาแทงไม่ใช่เจนกรรมการแยกมากอดคอได้หันข้างจากกันแล้วแทงเขาไม่ถนัดครับ ยังเต้น footwork กันอยู่นะครับสิงห์ปฐพีเตะไป ยังจ้องอยู่นะครับ มัดมา อามินนะครับหมัดยิงหมัดเข้าไปสิงห์ปฐพี จะเตะโดนหมัดทุบของอามินเลย เอาหมัดกระแทกหน้ายับใส่กัน สิงห์ปฐพีถีบไว้ถีบไว้อีกครั้งหนึ่ง อามินเดินเข้ามาหมัดไปโดนสิงห์ปฐพีเตะโดนเขาแทงเขาเข้าไป กอดไว้ ล็อกคอกันไว้อยู่หาจังหวะแทงเขาเอาไม่แทงกรรมการก็แย่งมา สิงห์ปฐพีนี่เหมือนกางเกงจะหลวมครับดึงกางเกงอยู่ด้วย เอาอามินก็เตะสูงมาเลย ยึกยักกันอยู่เตะ footwork สิงห์ปฐพีเตะไป เตะไปข้างหนึ่ง อามินก็หมัดทุ่มมาโอ้เตะไปข้างหนึ่งโอ้เกิดอะไรขึ้นครับ อามินเหมือนกับมีแขนมีปัญหานะครับ เอาเตะมาอามินสิงห์ปฐพีก็เตะขึ้น ถีบมาจับขาได้ไม่มีอะไร เตะไว้ข้างหนึ่งสิงห์ปฐพี อามินสิงห์ปฐพีก็ถีบไว้ข้างหนึ่งทำให้อามินเข้าไป ไม่ได้นะครับยึกใส่นะครับ ยึกมาเตะเลยสิงห์อามินกดแทงเข้าไปสิงห์ปฐพี กอดคอหันข้างกันก็แทงเขาไม่ได้กรรมการแยกมา หมดยกที่2ครับหมดยกที่2ผมว่าตอนยกที่3เลยนะครับ ยกที่3พร้อมกรรมการออกลุย อามินเดินมาสิงห์ถีไว้ถีไว้ เตะไว้ อามินก็เตะมาโอ้เตะ บนเตะล่างเสียหลักไปเข้ามากอดเขาไว้แทงเข้ามาอามินก็แทงขึ้นสิงห์โอ้อามินก็แทงสิงแทงมาเหมือนกันนะครับต่างคนต่างแทงดันมาเอา สิงห์ดันหน้าไว้แต่อามินยังแทงเขาอยู่นะครับกรรมการก็แยกมา ปกติเป็นมวยเข่านะครับอามิน เตะมาสิงห์มันจะพี่ อามินเดินไปโดนถีบไว้ สิงห์แทงเขาว่า อามินเดินมาถีบมาอามิน กอดคอได้อ้าวหาจังหวะแทงเขาแทงมา ก็ยัง เป็นอามินเดินเข้าไปอย่างเดิมนะครับสิงห์ถีบไว้อามินหมัดเข้าลำตัวไป โอ้ฟันศอกมาสิงห์ปฏิพีกอดคอได้เป็น แทงเข่ากันเยอะ แทงไว้สิงห์ปฏิพีแต่กรรมการแยกมานะครับเป็นการกอดเข่าและหันข้างให้กัน สิงห์ปฏิพีเตะไป อามินถีบไว้อามินหมัดเข้าลำตัวไป สิงห์ปฏิพีเตะมากอดเขาได้ จะมาแทงเข้ามาแทงเข้ามาอามิน กรรมการแยกมานะครับ อามินเดินเข้ามา สิงห์ปฏิยับไว้ ถีบไว้ เตะไปครั้งนึงเอาจับเขาได้โยนทุ่มลงไปเลยครับโอ้จับเขาได้เกี่ยวทุ่มลงไปเลยนะอามิน สิงห์ปฏิลุกขึ้นมาไม่เป็นไร สิงห์ปฏิเตะมาอามินหมัดเข้าลำตัวไป สิงห์ปฏิฟันศอกมา หมัดจับมาถีบไว้ สิงห์ปฏิโยนเข้ามา เตะมาอามินหมัดเข้าลำตัวไปโอ้หมัดของแกเข้าลำตัวเน้นๆเหมือนกันนะครับ หมัดทุกคนลำตัวอีกครั้งหนึ่งก็มา เน้นที่ลำตัวนะครับอามินโอ้ฟันศอกไปโดนสิงห์ปฏิแทงเข้ามากันแทงเข้าขึ้นเหมือนกัน โอ้ขุนเข่าอย่างอามินนี่แทงได้ทุกจังหวะนะครับ เดินเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง กอดคอได้อีกครั้งหนึ่ง เป็นสิงห์ปฏิแทงไปอามินก็แทงมาแทงมาโอ้แทงยัดมาเลยแทงยัดมาอีกครั้งหนึ่ง โอ้ดันเข้ามาแทงมาอีกครั้งหนึ่ง ถีบไปเลยอามิน สิงห์ปฏิก็เด็ดออกมาเลยเตะมาสิงห์ปฏิ อามินเดินไปสิงห์หมัดทุบมา อามินเดินไปสิงห์ ปฏิเตะไปจับขาได้ทำไงศอกกลับเลยนะครับโอ้ มีอะไรศอกกลับไป มีอะไรกรรมการแยกมานะครับ หมดยกที่3ครับหมดยกที่3ก็เริ่มดูเดือดกันขึ้นไปนะครับ เอามาว่าตอนยกที่4เลย ยกที่4อามินเดินมาสิงห์ที่ก็ผลักออกไป สิงห์ที่เตะไป เตะไปครั้งหนึ่งอามินก็เตะสวนมาครับสิงห์ที่ฟันศอกไป กอดแทงเขาได้ไหม สิงห์ที่ก็ดันหน้าไว้นะครับ แทงเขาไปเป็นสิงห์ที่แทงอามินก็แทงยัดมายัดมาเลยแทงยัดมาอีกครั้งยัดมาอีกครั้งนึงโอ้แทงเขาได้เน้นๆเลยนะครับ อามิน สิงห์ที่หมัดทุบไป เตะไปอีกครั้งหนึ่ง เตะอีกครั้งหนึ่งอ๋อ อามินเดินเข้าไปกอดคอแทงจะหาจังหวะแทงเขานะมวยเข่าจากอินเดียแทงเป็นอามินแทงนะครับอ๋อ กอดทันหลังให้เลยนะครับกรรมการก็แยกมา วานกลางนี่มองทีมงานแล้วโดนเตะไปงั้นมัวแต่มองทีมงานอ่ะอามินเอาแทงเขาได้เหมือนกันอามิน สิงห์ก็แทงขึ้นเหมือนกัน กรรมการแยกมา อามินเดินมา สิงห์ถีบไว้ถีบไว้ หมัดฮุบเข้าไป อามินหมัด สิงห์ทีหมัดวืดไป อามินเดินเข้ามาสิงห์ทีเตะไปอามินหมัดเข้าลำตัวมา สิงห์ทีเตะไปครับอามินหมัดเข้าลำตัวเอากอดได้ สิงห์ทีดันหน้าไว้ทำให้แทงเขาไม่ทันกรรมการก็แยกมา หวานกลางเวที อามินเดินเข้ามาอยู่นะ สิงห์ทีเอาโดนถีบเลยนะครับอามินถีบเลยสิงห์ทีเตะไป เตะไปครั้งหนึ่ง เอากอดคอได้ หาจังหวะแทงเขาอยู่ครับอามินกรรมการแยกมาก่อนไม่แทงนะครับคิดนานไปไม่แทงกรรมการแยกมา สิงห์ทีเตะมาครั้งหนึ่ง อามินเดินเข้าไป สิงห์ทีเตะมา เตะมาอีกครั้งหนึ่งเอากอดคอได้เป็นการหันข้าง ให้กันครับเพราะว่าสิงห์ดันหน้าไว้กระแทงเขาไม่ชัดเจนกรรมการก็แยกมา เดินเข้ามาอีกครั้งอามินเดินมา หมัดเข้าลำตัวมา สิงห์ทีเตะไป อามินเดินมาถีบสิงห์ทีไว้เตะไปอีกครั้งหนึ่ง อามินเดินเข้ามาสิงห์ทีก็เตะมาเอาหมัดของอามินเข้าหน้าไปนะ ก็ได้ ไม่แทงเขากรรมการก็แยกมา หวานกลางเวที เตะไปครั้งนึงอามิน สิงห์ปฐพีทำท่าจะเตะ อามินยัง สู้กลางที่ หมดยกที่สี่นะหมดยกที่สี่ ก็ว่าต่อกันยกสุดท้ายนะครับ ยก ที่สี่นี้อามินก็แทงเขาได้เน้นๆหลายดอกเหมือนกันนะครับ ว่าต่อกันยก ที่ห้าเลยยกสุดท้ายนะครับ กรรมการเช็ดนมเช็ดได้ก่อนนะครับก่อนจะว่ากันยกสุดท้าย ลูกเตะของสิงห์บุรีก็เข้าเต็มๆหลายดอกเหมือนกันนะครับ ยกสุดท้ายนะครับ สิงห์บุรีเตะไป สิงห์บุรีแทงเข้าไป อามินหาจังหวะแทงเขาเหมือนกันแทงมาอามินก็แทงมาอยู่ครับสิงห์บุรีก็แทงขึ้นกรรมการแยกมานะครับ โอ้ดันหน้าไว้ทำให้แทงเขาไม่ถนัดเลยนะครับ เดินไปถีบไปเลยอามินหมัดเข้าไปหมัดเข้าไป โอ้ สิงห์บุรีก็เตะไปอีกครั้งนึง ถีบไป อามินเดินเข้าไป สิงห์บุรีเตะไปถีบไป อามินเตะมาสิงห์บุรีเตะขึ้นเหมือนกันเอาหมัดหนึ่งสองเข้าไป กอดคอหาจังหวะแทงเขาไม่ได้กรรมการก็แยกมา แยกมาวางกลางเวที อามินเดินเข้าไป ยังเดินลุกแรกเข้าไปยังครับอามิน สิงห์บุรีเตะมา ถีบไว้ อามินก็เดินเข้ามา ถีบมา ถึงที่หมัดไปโอ้อามินก็เตะสวนเลยนะครับ อามินเดินมาสิงห์บุรีเตะไป ยังเดินเข้าไปเยอะยับไว้สิงห์บุรีก็จ่อยางไปอามินก็เตะไป ให้สัญญาณสงบศึกแต่อามินไม่เอาด้วยจึงหมัดทุบไปนะครับ สิงห์บุรีเตะอามินเตะไปก็โดนหมัดสวนมา ทักทาย จะสงบศึกนะครับ แต่ อามินไม่สงบศึกด้วยยังเดินไปหมัดเข้าลำตัวไปสิงห์บุรีพี่ อามินยังเดินเข้ามาอยู่ ท่ายึกยักกันอยู่ ยังทักทายกันเตะมาสิงห์บุรีพี่ เตะมาอีกครั้งหนึ่ง โอ้ทีว่าโดนเตะสวนเลยนะครับ ถีบวืดไป อามินยังเป็นฝ่ายลุกไล่เขาอยู่นะครับเตะไปอามิน ถีบไว้ หมัดไปแต่ความหมายสิงห์บุรีเตะวืดไปเหมือนกัน ยังขยับเข้าไปอยู่อามิน เตะไป สิงห์ปฐพีก็วนลงมานะครับ ปลายยกแล้ว ทำท่าจะเตะยึกยักใส่โยนะครับ ก็วนไปวนมาอยู่อามินสิงห์ปฐพี ก็ยังกลัวลูกเตะของสิงห์ปฐพีนะครับสิงห์ปฐพีหมัดไปโอ้โดนอามินเตะสวนมาเหมือนกัน อามินเดินเข้าไป เอาหมดยกสุดท้ายนะครับหมดยกชานะครับอ๋อ ก็ไม่มีอะไรก็ ต่างคนต่าง คิดว่าทำผลงานได้ดีครับมารอฟังคะแนนจากกรรมการนะครับ ว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ ระหว่าง สิงห์ปฐพีจากไทยกับอามินเมตาจากอินเดียนะครับ กรรมการก็ รวบรวมคะแนนอยู่นะครับ ก็เป็นนั้นว่าสิงห์ปฐพีภูเจ็ดสิงห์มวยไทยชนะคะแนนไปไม่เอกฉันท์นะครับ 49-48 นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้อามินเมตานะครับ วันนี้ก็ทำได้ดีเหมือนกันเนาะเป็นสิงห์ปฐพีนะครับ เป็นฝ่ายชนะในวันนี้ยินดีกับผู้ชนะนะครับ